ค่ะ ขอโทษนะ อาจารย์ ตอนนี้ฉัน คงขยับตัวไม่ได้ เฮ้ หมายความว่ายังไงกันน่ะ ว่าแต่นั่นน่ะ อาจารย์ชมฉันเหรอ เรื่องที่ฉัน ไม่ได้รักษาสัญญา ขอโทษนะ เอ้ย นั่งเล่นที่นี่ด้วยกันก็ได้งั้นเหรอ ที่ผ่านมาฉันตั้งใจทำงานหนักโดยไม่ได้พักเลย เพราะงั้นก็เลยอยากให้พักผ่อนสบายๆ งั้นเหรอ <laughs> อะไรกัน อาจารย์นี่จริงๆเลย ไม่ว่าเมื่อไหร่ก็พูดแบบนั้นเสมอเลย งั้นก็ได้ ถ้างั้นวันนี้ พวกเรามานั่งพักผ่อนสบายๆด้วยกันนะ อาจารย์